สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Modern Life กับ Variety ยานยนต์
สำหรับคนวัยมันเช่นคุณ
เช่นคุณเจอกับเราสองคนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทุกวันเสาร์ทางททบ 5 และเวลาเดิมแบบนี้นะครับโยรินฮะ
และฟ้าค่ะ
และตอนนี้นะครับช่วงแรกของรายการมารอเราอยู่แล้วครับ
สำหรับช่วงแรกฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศการมอบรางวัลของกิจกรรม Isuzu เยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2557 บรรยากาศในวันนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ฟ้าก็มาอยู่ที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ซึ่งในวันนี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิธีมอบรางวัลการประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2556 บรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลเดี๋ยวเราย้อนไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกันก่อนดีกว่าค่ะกับหัวข้อพอเพียงช่วยให้โลกนี้จุดจุดจุด
And besides, in the meantime, I'm just dreaming of tearing you apart. I'm in the deep, deep dance with the devil. You know the world can never get me on my level. I just got to get you out the cage on my own lover's range. God, I need a spark to ignite.
และด้านหลังฟ้าตรงนี้เป็นผลงานการประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญของน้องๆที่ส่งเข้าประกวดกับโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2556 ซึ่งน้องๆเจ้าของผลงานเหล่านี้จะได้รับรางวัลอีซูซุพาน้องๆท่องญี่ปุ่นต้องบอกว่าตื่นเต้นแทนน้องๆมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังฟ้าตอนนี้ทางผู้บริหารของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดได้ขึ้นมาทำพิธีมอบรางวัลการประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญของโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2556 รอบชิงชนะเลิศโดยน้องๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับรางวัลอีซูซุพาน้องๆท่องญี่ปุ่นพร้อมโล่รางวัลโดยแบ่งเป็นระดับชั้นละ 3 รางวัลรวม 6 รางวัลจำนวน 12 คนนั่นเองค่ะ
ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะนะคะ ประธานบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ก็อยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่าอีซูซุเลือกนะคะเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
พอเพียงนะคะ ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น มีประโยชน์กับเด็กไทยยังไงบ้างคะ
うん。やっぱ sufficiency っていうのは、あれですね、子供の頃からね、やっぱり無駄をしなくて。
ท่านประธานนาคากาวะอธิบายว่าเพราะว่าต้องการจะปลูกฝังเด็กๆนะคะ ให้เห็นความสำคัญของแนวพระราชดำรินี้ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ที่มีอย่างจำกัดให้รู้คุณค่านะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ถ้าเราปลูกฝังแนวความคิดนี้ตั้งแต่เด็ก ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและสังคมในอนาคต แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อตรีเพชรอีซูซุประกาศหัวข้อใหม่ในปีนี้แล้วเนี่ยน้องๆเยาวชนที่ชมรายการนี้อยู่นะคะ จะเข้าร่วมโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยค่ะ
และตอนนี้ฟ้าก็ยืนอยู่กับน้องๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ประจำปี 2556 รู้สึกยังไงกับรางวัลที่เราได้รับในครั้งนี้คะ
ก็รู้สึกประทับใจมากครับก็เคยคิดเคยฝันว่าจะอยากไป ญี่ปุ่นกับรายการนี้ก็สุดท้ายก็ได้ไปครับ
ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีที่แบบก้าวหน้าครับก็อยากจะไปดูเทคโนโลยีของที่นู่นแล้ว กลับมาลองปรับใช้กับภาพของเราได้
อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นการแข่งครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะผลปรากฏว่าแบบได้รับรางวัลชนะเลิศรู้สึกดีใจมากเลยค่ะไม่คิดไม่ว่าตัวเองจะได้
และคิดว่าการที่เราได้ไปญี่ปุ่นในครั้งนี้เราจะได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันมากน้อยขนาดไหนคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีระเบียบ เราก็น่าจะเปิดโลกทัศน์ตัวเอง
เอาล่ะยังไงก็ขอให้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆกลับมากันเยอะๆแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะหมดเวลาในช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้แล้วล่ะค่ะสัปดาห์หน้าฟ้าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากกันบ้างนั้นต้องติดตามแต่ว่าเที่ยงๆแบบนี้น้องๆหิวกันหรือยังคะ
หิวค่ะ
ถ้าหิวแบบนี้ดีเลยค่ะเดี๋ยวเราไปหาของอร่อยทานกันต่อดีกว่าในช่วงของเด็ดกทม ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
และช่วงนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยเพราะว่าเป็นช่วงของความอร่อยนั่นเองครับ
กับช่วงของเด็ดกทม แน่นอนว่ามาถึงช่วงของความอร่อยแบบนี้ฟ้าก็จะพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยอร่อยทานกันค่ะแต่สำหรับสัปดาห์นี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปทานอะไรนั้นต้องติดตามแต่ถ้าคุณดูดีๆสิทธิ์ทานฟรีอาจเป็นคุณ ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดยใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของเด็ดกทม แน่นอนว่าเจอกับฟ้าแบบนี้ฟ้าก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับของดีของเด็ดของอร่อย และสำหรับความอร่อยที่ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปทานในสัปดาห์นี้ เป็นความอร่อยที่เรียกได้ว่าอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์เลยล่ะค่ะ แต่ความอร่อยที่ว่านั้นคืออะไร ตามฟ้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่ร้านเทียนเหลงบักกุเตแล้วล่ะค่ะ และที่นั่งอยู่ข้างๆฟ้าตรงนี้ก็คือโกดุยเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นั่งอยู่กับเจ้าของร้านแบบนี้ ก่อนอื่นต้องถามโกดุยก่อนเลยค่ะ ว่าที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ที่ร้านเริ่มเปิดจังหวัดพังงาเพราะว่าผมเดิมคนจังหวัดพังงา
อ๋อสำหรับบักกุเตมันคืออะไรอะคะโกดุย
จริงๆบากุเตเนี่ยเป็นศัพท์ของคนจีนแต้จิ๋วเขาเรียกบากูดก็คือกระดูก
ค่ะ อ๋อบากุก็คือ
เตก็คือชาจีน
กุเตในหนึ่งหม้อหนึ่งถ้วยเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างคะ
ในหม้อนี้เนี่ยก็คือเป่าฮื้อขาหมูกระดูกหมูเครื่องใน
ค่ะ แล้ววันนี้เชื่อว่าทีเด็ดของทางร้านโกดุยต้องอยู่ตรงหน้าฟ้าและที่วางอยู่หลายๆหม้อแบบนี้คืออะไรบ้างคะเริ่มจากอันไหนก่อนดีอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ถูกต้อง ฮะนี่เป็น เนื้อแพะนะครับเสน่ห์ของเนื้อแพะเนี่ยก็คือคนที่ตุ๋นเนื้อแพะได้เนี่ยจะต้องมีความชำนาญนิดนึง
เพราะจริงๆแล้วการตุ๋นเนื้อแพะเนี่ยถ้าเกิดคนทำไม่เป็นทำไม่ดีมันจะแบบเหม็นคาว
ใช่ฮะใช่
อืม
ครับแล้วส่วนหม้อนี้จะเป็นหน่อไม้ทะเล
ค่ะ หน่อไม้ทะเล
ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเป่าฮื้อ แล้วก็ประเภทเครื่องเคียงที่ทานบากุเตก็คือจะมีหมี่ซั่วปาท่องโก๋
และสำหรับสูตรบักกุเตของทางร้านโกดุยเนี่ยเป็นสูตรจากที่ไหนคะ
ของผมเป็นสูตรมาจากมาเลเซีย
มาเลเซียเลย
ใช่เป็นสูตรของมาเลเซีย
มาไกลเลยค่ะ ที่เด็ดของร้านโกดุยมาวางอยู่ตรงหน้าแบบนี้แล้วฟ้าอดใจไม่ไหวแล้วค่ะขอลองทานเลยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยเป็นเนื้อแพะ
เป็นเนื้อแพะฮะเป็นเนื้อแพะเชิญเลยครับ
อ่า ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่านั่งอยู่ตรงนี้กลิ่นหอมเตะจมูกมากๆถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าละกันค่ะ
ครับ
แล้วอะไรที่เฮียคิดว่าเป็นจุดมัดใจคนที่มาทานคะ
ผมว่านะ ที่ร้านผมเนี่ย อันดับแรกเลยที่ว่าเป็นจุดมัดใจที่ลูกค้าชอบมาทานเนี่ยก็คือคุณภาพบะกุเตเนี่ยคนกินมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ถึงที่นี้การที่เราเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยตัวยาแต่ละอย่างเนี่ยตัวยาที่เรา ใส่ลงไปในบะกุเตเนี่ยเราต้องมีความรู้นิดหนึ่ง ว่าตัวยานี้เหมาะสำหรับช่วงไหนตัวยานี้เหมาะสำหรับช่วงไหน
เหมือนที่โกบอกไปว่าในแต่ละช่วงของฤดูอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวยาด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ เรียกได้ว่าโกใส่ใจในเรื่องของการแบบว่าตั้งแต่ในช่วงของการปรุงเลยทีเดียว
ใช่ฮะ ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วทีนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะมาทานแบบฟ้าละค่ะโกร้านของโกอยู่ที่ไหนคะ
ครับ ของผมมีอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2และพุทธมณฑลสาย
ค่ะ
4นะครับเปิด 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็สามารถมาทานแบบนี้ได้แล้วก็วันนี้ก็ดุยใจดีนอกจากจะให้ฟ้าได้ทานทีเด็ดแบบนี้แล้วยังมีสิทธิ์ทานฟรีให้กับคุณผู้ชมด้วยคืออะไรคะโก
ผมให้ทานผมจะลดให้ 15%
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาทานที่ร้านของโกจะได้ส่วนลดทันทีเลย
นะครับ ครับ
15%
15%
ก็เรียกได้ว่า 5สายแรกค่ะที่โทรเข้ามาในรายการจะได้ส่วนลดจากทางร้านโกดุย
ครับ ครับ
15% ยังไงก็อย่าลืมโทรกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับเจ้าของร้านใจดีของเราด้วยขอบคุณโกดุยมากๆค่ะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Isuzu D-Max Super Daylight ไปไกลแค่ไหนก็ใช้แค่ตีดเดียวค่ะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วล่ะค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Modern Life ค่ะ กลับมาอยู่กับเราสองคนในช่วงนี้แน่นอนว่าพี่โยลินก็มีกิจกรรมดีๆมารออยู่แล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องแล้วละครับ ถ้าพูดถึงกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามกันในช่วงนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Toyota Motorsport 2014 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสนามที่ 3 แล้วครับ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดพร้อมกันในช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota
Start your engine. เจ้าความเร็วมาละเล่าใจ เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยเป็นไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อมทุกคนเชิญ
มาแล้วครับในช่วง Happy Today by Toyota นะครับและสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Toyota Motorsport 2014 Fast Fun Fest ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อม
ซึ่งสนามนี้เป็นการแข่งขันสนามที่ 3 แล้วนะฮะ โดยมีนายวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ
ยังไม่มีผ่อนน้ำมันวันกูแซงมันเริ่มจะร้อนจอดทะลุกำแพง วิ่งฉิวพริ้วเหมือนพายุหมุนลมปลิว วิ่งไม่มีหยุดแต่ก็ยังชิว
หลังจากเอาใจคุณผู้ชมทางภาคใต้และภาคอีสานกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงคิวทางภาคเหนือกันบ้างดีกว่านะครับ โดยการแข่งขันในครั้งนี้ทางโตโยต้าได้เอาใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบความเร็ว ด้วยการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race กับทัพดารานักแข่ง ยกตัวอย่างเช่นคุณไผ่พาทิตย์ลงแข่งรุ่น Toyota Altis กวาง AB Normal ลงแข่งขัน Toyota Vios ทางด้านดาราหญิงนะครับอย่างต่ายชัชดาพรและนาตาลีเดวิสก็ลงแข่งขันใน Vios Lady ครับนอกจากจะมีการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแล้วนะครับก็ยังมีความตื่นเต้นเร้าใจนะฮะซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการโชว์ของ The Champion Toyota Team Thailand The Excited Happening Show Corolla Altis S Sport Show Vigo Champ Stunt Show และ Super Drift Show
Damn rain, don't give up near as much as I do. If I could get it right the first time.
ความมันเร้าใจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมกับการแข่งขันรุ่นแรกของรายการนี้ กับการแข่งขัน Toyota Motorsport 2014 Fast Fun Fest ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ครับ กับรุ่น Vios One Make Race Ready ครับซึ่งการแข่งขันในรุ่นนี้นะฮะมี 12 นักแข่งสาวที่ต้องชิงชัยกันทั้งสิ้น 20 รอบสนาม ซึ่งผลการแข่งขันมีดังนี้ครับ
Start your engine.
เจ้าความเร็วมาละเล่าใจ เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยเป็นไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อมทุกคนเชิญ
Toyota, Motorsports Toyota, Motorsports Toyota, Motorsports like
Vroom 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 เจ้าความเร็วมาละเล่าใจ เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยเป็นไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อมทุกคนเชิญ
Toyota, Motorsports Toyota.
มามันกันต่อกับรุ่น Altis One Make Race Class B ดีกว่านะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะฮะถือว่าเป็นรุ่นไฮไลท์ที่มีรถลงแข่งขันทั้งสิ้น 10 คันครับ การแข่งขันบี้กันอย่างสูสีตลอด 22 รอบสนามนะครับ
ยังแรงยังไม่มีผ่อนนำมาวันกูแซง มันเริ่มจะร้อน จอดทะลุกำแพง วิ่งฉิวพริ้วเหมือนพายุหมุน ลมปลิว วิ่งไม่มีหยุด แต่ก็ยังชิวสตาร์ทเครื่องยนต์ อุ่นเทอร์โบ เหยียบคันเร่ง โอเค go หัวติดเบาะเข็มไม่มิด พุ่งลงสนามพร้อมจะแผลงอิทธิฤทธิ์รอบ qualify เอาแค่เบาะรอบจริงนอกรอบแล้วค่อยหัวละฮ่าฮ่า see you แถวแถวเส้นชัยกองเชียร์ที่มาเชียร์คุณก็เต้นกันไปเจ้าความเร็วมาละเล่าใจ เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยเป็นไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อมทุกคนเชิญ
Toyota, Motorsports Toyota, Motorsports Toyota, Motorsports.
แล้วก็มาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายของการแข่งขันรุ่น Vios One Make Race Class C นะครับ มีรถลงแข่งขันทั้งหมด 12 คันนะฮะ กับการแข่งขัน 15 รอบสนามครับ
ยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อมทุกคนเชิญ
Toyota, Motorsports Toyota, Motorsports Toyota,
Motorsport like vroom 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 vroom.
ตกเกียร์ใช้แรงมาแซงเข้าเส้นชัยก่อนแค่ crown the man. Victory lap for all the fans that you gotta take that pole position ได้อยู่บน podium as the winner. Pop champagne, toast to the champion, everybody clap for him. Yo, แล้วที่สุด in the game, in the lane.
แซงโค้งยิ่งกว่าแรงมามองไม่เห็นยิ่งกว่าฟ้าผ่ามาพิสูจน์เข้ามาลองท้าใครที่กล้าแพ้ไม่มีท่าเหยียบมิดเหมือนจะเป็นบ้าบนถนนนี่คือนักล่า ทุกสนามนี่คือนักฆ่าค่าเวลาไม่มีรอช้าสมน้ำหน้าพวกที่มีแต่ท่าฝุ่นสะบัดมองไม่เห็นหน้า ชัวร์ดีจะมาซ่า เจ้าความเร็วมาละเล่าใจ เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยเป็นไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิ
หลังจากลงแข่งขันเสร็จนะครับ ผู้บริหารทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ขึ้นมอบรางวัลให้กับนักแข่งในรายการ Toyota Motorsport 2014 Fast Fun Fest ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เครื่องแรงสาวแรงถนนลอยเป็นไฟ มีแต่กลิ่นไอยางรถยนต์ burn เลียงหน้าเข้ามาพิสูจน์ถ้าพร้อมทุกคนเชิญ
Toyota, Motorsports Toyota, Motorsports Toyota,
Motorsport like vroom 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 vroom.
แล้วเราจะมาปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศมินิคอนเสิร์ตจาก Potato แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วง Happy Today by Toyota สัปดาห์หน้ายังมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับ แต่ตอนนี้ส่งกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ
คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง ถึงยังไง ที่รักเธอไปทุกวัน
สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Modern Life ได้นะครับโดยคลิกผ่านแฟนเพจที่ www.facebook.com/modernlifetv นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ
และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Modern Life ทุกวันเสาร์ทางช่อง 5 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ